ฟังแล้วจะรู้ทำไมบทสวดอิติปิโส จึงถูกยกย่องว่าดีที่สุด ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้มาพบกับช่อง มหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน ให้กัลยาณมิตรท่านอื่น ได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ไขข้อสงสัยปัญหาที่หลายๆท่าน ถามกันเข้ามาว่าทำไม บทสวดมนต์อิติปิโส ถึงได้ถูกยกย่องว่าเป็นบทสวดมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ซึ่งคำตอบทั้งหมดอยู่ในบทความนี้แล้ว ถ้าได้ฟังแล้วรับรองว่า ตอบทุกปัญหาที่ค้างคาใจของหลายๆท่านได้อย่างแน่นอน บทสวดมนต์อิติปิโส แต่ละตัวอักษรจะมีความย่อของบทหนึ่งบท เช่น อิ เท่ากับหนึ่งบท ติ เท่ากับหนึ่งบท จะมีดังต่อไปนี้ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุขโตโรกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภควาติ สวดเท่าอายุเกินอายุหนึ่งจบ หรือจะสวด108จบก็ยิ่งดี ที่มาของอักขระบาลี ลึกซึ้งมาก 1. อิ อิโถ สัพพัญญุตัญญานัง อิจฉันโต อาสวัคยัง อิทัง ธัมมัง อนุปัตโต อิทธิมันตัง นะมามิหัง แปลว่า จงหมั่นภาวนา ป้องกันสัตรา ห่อนต้องอินทรีย์ ทำให้แคล้วคลาด นิราชภัยรี สิริย่อมมี แก่ผู้ภาวนา 2. ติตินโน โยวัตตะทุกขำหา ตินนัง โลกามนุตตโม ติโสภูมี อติกันโต ตินนะโอคัง นะมามิหัง แปลว่า บทนี้ไซหมั่นภาวนาไว้ กันภัยนานา พูดผีปีศาจมิอาจเข้ามา ทั้งปอบทั้งหา ไม่มาหลอกหลอน 3. ปิ ปิโยเทวมนุสสานัง ปิโยพรหมามนุตตโม ปิโยนาคสุปันนานัง ปินินทริยัง นะมามิหัง แปลว่า ภาวนานึก สติตรองตรึก อย่าทำใจร้อน สารพัดเมตตา อย่าได้อาวรณ์ ครูแต่เก่าก่อนเคยได้ใช้มา 4. โส โสกาวิรัตตจิตโต โยโสพะนาโมสเทวเกโสกัปปเตปะโมเทนโตโสภะวันนังนะมามิหังแปลว่าภาวนาทุกคืนตามกำลังวันป้องกันอันตราย ทุกภัยพิบัติสารพัดเหล่าร้ายศัตรูทั้งหลายแคล้วคลาดห่างไกล 5. พระ พชิตาเยนะสัทธัมมาภัคคะปาเตนะตาทินาพยสัตเต ปะเสนโตพยสันตังนะมามิหังแปลว่า จงภาวนากันโรคโรคาเจ็บไข้ทั้งหลายศัตรูมุ่งมาดมิอาจทำได้พินาศยับไปด้วยพระคาถา 6. คะคะมิโตเยนะสัทธัมโมคะปาปิโตเทวกังคัจฉานาโม สิวังรัมมัง คะตะธัมมังนะมามิหังแปลว่า ถ้ามันภาวนาโรคภัยโรคาไม่มาย่ำยี จะคอยบรรเทาหากโรคเก่ามี มิช้ากายีสิ้นทุกสุขา 7. วาวานานิคามิ โยตัณหา วาจังภาสติอุตตมังวานะนิพพาปะนัตถายะวายะมันตังนะมามิหังแปลว่าบทนี้ล้ำภาวนาซ้ำๆป้องกันศัตรูเหล่าโจรทั้งหลายพากันหนีไม่คิดต่อสู้ออกได้หายไป 8. อะ อนัสสาสกสัตตานังอัสสาสังเทติโยจิโน อนันตคุณสัมปันโนอนันตคามิงนะมามิหังแปลว่าให้ภาวนากันเสือช้างม้าทำลายรบกวนเป็นมหาจังงังสิ้นทั้งชบวนจระเข้ ประมวลสัตว์ร้ายนานา 9. ระ ระโตนิพพานสัมปเต ระโต โยสัตตโมเจนะรัมมาเปทีตะสัตเตโย ระนะจัตตังนะมามิหังแปลว่า ภาวนาไว้คุณคนคุณใสสารพัดพาลาใช้ป้องกันได้มิให้เข้ามาถูกต้องกายาพินาศสูญไป 10. หังหันยติปาปะเกธัมเม หังสาเปติ ปะรังชะนัง หังสมานัง มหาวีรังหันตะปาปัง นะมามิหังแปลว่าให้ภาวนา ในเมื่อเวลาเข้าสู่สงครามข้าศึกศัตรูใจโห่คำราม ไม่คิดพยายามทำร้ายเราแล 11 สังขาตาสังขเต ธัมเมสัมมาเทเสสิปานินางสังสารังสังวิคาเตติ สัมพุทธันตังนะมามิหังแปลว่าภาวนาตรึก ช่างดีพิลึก ท่านให้ร่ำพัน เมื่อจะเข้าสู่เหล่าศัตรูสับหมดสิ้นด้วยกันพ่ายแพ้ฤทธิ์ 12 มามาตาวะปาริโตสัตเตมานะรัตเถปะมัตถิโตมานิโตเทวสังเคหิมานะขาตังนะมามิหังแปลว่าภาวนาไว้ถ้ามันเสกไซ ทุกวันยิ่งดีแก้คนใจแข็งมานะแรงมีใจอ่อนทันทีไม่เยอะไม่ยิง 13 สัญจะยังปารมีสัมมาสัญจะยังปารมีสัมมาสัญจิตวาสุขมัตโต สังขารานังขยังทิสวา สันตคามิงนะมามิหังแปลว่าสำหรับบทนี้ ตำรับกล่าวชี้ว่าดีจริงๆสำหรับเสกยา ปัญญายิ่งสุดจะหาสิ่งใดมาเปรียบปาน 14 พุทชิตวา จตุสัจจานิพุชชาเปติมหาชะนังพุชชาเป็นตังสิวังมัคคังพุทธเศรษฐังนะมามิหังแปลว่าภาวนาไปเสนียดจันไร มิพ่อนพาน อุปสรรคไรๆก็ไม่ค้าคานเสนจะสำราญให้มันภาวนา 15 โทโทติราเคจะโทเสจะโทติโมหิจะปานินางโทตะเกสัง มหาปุญญังโทตาสวังนะมามิหังแปลว่าภาวนาไว้กันเสือกันช้างได้ ทั้งสุนัขหมาใช้ป้องกันภัยสัตว์ร้ายนานาไม่อาจเข้ามา ย่ำยีบาทา ครับก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับสุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจพระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายจงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนาสำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ